สวัสดีค่ะ สวัสดี <coughs> สวัสดีนะคะ เช้าเช้าตื่นมานะคะอาจารย์นัทจะบอกว่าสุขภาพนะคะ เช้าเราก็ต้มน้ำอุ่นใส่น้ำเกลือบ้วนปากนะคะบ้วนปากแล้วก็ แล้วมันก็ฆ่าเชื้อโรคได้นะคะน้ำเกลือนะคะบ้วนปากเสร็จแล้วก็นะคะ กินน้ำมะนาวก็ได้น้ำขิงก็ได้นะคะน้ำขิงก็ได้นะคะค่ะนั่นแหละค่ะแล้วเราก็หาอาหารเสริมดีๆอาหารเสริมแบบ นี้เลยอาหารเสริมแบบนี้เลยอาหารเสริมแบบเจเนสกอบอนอย่างนี้เลยนะคะทุกอย่างเลยนะคะในของอาจารย์วัฒนามีเยอะแยะเลยนะคะ นาร่าหลายๆอย่างเลยนะคะ ฟีริตินะคะกาแฟอุ้ยเยอะแยะเลยนะคะ ค่ะนะคะทานแล้วนะคะสุขภาพดีนะคะต้านโรคได้ด้วยนะคะ ของเราต้านโรคโควิดได้ด้วยภูมิคุ้มกันได้นะคะนั่นแหละค่ะนะคะรักษาสุขภาพแล้ววันนี้จะมีอาจารย์วัฒนาอีกคนหนึ่งนะคะมาร้องเพลงให้ฟังนะคะลองดูนะคะร้องเพราะไหม นะคะอันนี้อาจารย์วัฒนานะคะ อินเตอร์นะคะอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะค่ะไปดูนะคะร้องเพลง มาริฮอนน่านะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาบอกว่า โรคตอนนี้โควิดมาอีกแล้วนะคะ มาเรียนออนไลน์กันดีกว่านะคะเรียนออนไลน์ได้เงินสร้างรายได้ด้วยนะคะสร้างรายได้นะคะเราอยู่บ้านอย่าออกไปไหนนะคะก็ มีรายได้ มือถือเครื่องเดียวเท่านั้นนะคะมือถือเครื่องเดียวเท่านั้นนะคะสร้างรายได้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะคะ ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะคะ มือถือเครื่องเดียวเท่านั้นเลยค่ะนะคะสนใจก็มาสมัครนะคะเดี๋ยวนี้อาจารย์นาจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ สนใจนะคะอยู่กับบ้านมาร้องเพลงนะคะมาเรียนออนไลน์สร้างรายได้หลัก ต้นๆคือหลักแสนนะคะตอนนี้ จะทำเดือนละ1 ล้านบาทนะคะทำมา2 ปีแล้วนะคะค่ะก็สนใจนะคะสินค้าเยอะแยะเลยนะคะเราไม่ต้องสต็อกสินค้าเราซื้อทานเองก็มีนะคะค่ะงั้นเดี๋ยวจะมาร้องเพลงให้ฟังนะคะเพลงนี้นะคะมารีฮอนน่านะคะเพราะมากเลยนะคะแต่เจ้าหนาจะร้องให้ฟังว่ามันเพราะเหมือนเขาไหมคะนะคะ นะคะ ใต้แผ่นฟ้ายังมีคนหนึ่งส่งใจ ไปหา ตั้งแต่วันร่ำราภารักก็เต็มหัวใจ เก็บเกี่ยววันข้ามคืน ฝืนทนควรคำเสน่หา จวบจนวันร่ำราเพอพาฝันเกี่ยวไปแสนไกล ไปทางฝัน ฉันนั้นยังเป็นเธอ ยังรักเธอเสมอไม่เคยเลือนหาย กี่หมอกหนาวเหงารึกแทบขาดใจ ล่วงเลอเวลารับไหลยังเพ้อรำพัน อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกล บอกเขาว่ามีคนรอ ส่งความคิดถึง ไม่รู้ จะไปถึงเธอบ้างไหมหนอ หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน แงนมองพระจันทร์มีฉันอยู่นั่งเคียงข้างเธอนะคะ ก็ แค่นี้นะคะ เพราะว่า วิดีโอมันจะหมดแล้วเนาะนะคะ มาสนใจนะคะ มีสินค้านะคะ นะคะ ทักมาเลยค่ะอาจารย์วัฒนานะคะ เดี๋ยวจะแอดไลน์ไปนะคะ ปิดก่อนเนาะเดี๋ยว